สวัสดีครับอยู่กับผมนุร้อยเอ็ด channel นะครับผมวันนี้นะครับผมกสีมาเฮ็ด เจดีย์หรือว่าธาตุนะครับ
เจดีชเวดากอง
ให้แม่ใหญ่นะครับ ผมที่เพิ่นเสียไปนะครับ พอดีเมื่อวันที่ 14 เมษายนนะครับ สี่ครบรอบ100วันนะครับ เฮากสิมาสร้างเจดีย์หรือธาตุนะครับให้แม่ใหญ่สร้างบ้านให้แม่ใหญ่อยู่นะครับ ผมยายนางนะครับแม่ใหญ่ผมนี่แหละ ที่ว่า
ได้ผมตัวหนึ่งบ่ว่า
ทุกปีทุกปีเฮากลับมาบ้านเฮาเห็นเล่านางอยู่เตียงนะครับผมแต่ปีนี้
ไปเอาหน้ามาเลย
บ่เห็นเล่า
แม่ว่าหักเหรอ
นางอยู่เตียงแล้วครับ นี่ก็คือสีมาสร้างบ้านใหม่ให้เล่านะครับ ผมมื้อนี้นี่สร้าง
พ่อเนาะหมดเลยเนาะ
ตะป๊อกหม้อไฟนะครับ
บ่
ผมกับ
ยังพ่อเราปอกเนาะบ่
ไอ้เปียกนะครับ นี่
แต่ดีบ่ตัวนึงบ่พ่อเดียว
ตอนนี้กำลังเฮ็ด โค้ง เฮ็ดเป็นพื้นนะครับ ผม
เจ้ามันหินหน่อยมันเต็มหยาก
อันนี้มีหินกับปูนกับทรายเดี๋ยวสีมา ผสมนะครับ ผมเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาใส่นะครับ แล้วก็ผสมแล้วก็เท
หินมันหน่อยไหม
ใส่นี่นะครับ ผมสร้างบ้านให้ไม่ใหญ่อยู่นะครับ
มันสามารถอยู่เลย
ผม ตอนนี้ก็ วัด นี่วัดกลางเกาวัดที่ผมเคยมาอยู่ ตอนบวชนะครับ ตอนบวชปีที่แล้วนะครับ ผมนี่ วัดกลางเก่านะครับ วัดประจำบ้านจอมพลนะครับ ผมมาเดี๋ยวผมไปตักน้ำมาก่อนครับ
โอ้
เอาตัวคือบ่ดินไปก่อน
เฮ้ยครับ
เดี๋ยวบ่พอนะตัวคือบ่ดินไปก่อนดินบ่อึด
ไปแล้วอ่ะแท็ก
เฮ้ยครับดินเลยครับ
พูดเอาดินอีก ไม่ใช่พืช
ไปแล้วอ่ะ
เท่หมดได้หันละ
ตัวบ่พอนี่นี่สิบอกให้เด้อ
จังว่าผมใหญ่มาพ่อเนี่ยนั่งสอบหนึ่งดูดิ เรียกว่าพ่อหรอก
บ่พอตัวบ่ดินไป เอาน้ำดอก ดินไป
เอานี่ออกเอานี่ใส่พ่อทำนี่ครับเนาะ
เออ พูดอิดไหม
นี่ไหนพ่อเราดิน พ่อลูกพ่อเดี๋ยวเพ่หมดนะ เดี๋ยวก่อน
พอก่อนเลยพักพอก่อน
เปลดินเปลเอา ดินมาอีกห้องลูกพ่อดินทุกคนว่าเอาอีกแล้วที่เอาแค่ที่นี่
ขั้นตอนต่อไปเป็นการที่
เอาเดี๋ยว แค่แล้ว
ปูน
แค่แล้วที่นี่ แม่รู้แต่ เป็นไง กำปั้น มา
แรงดีแรงดี เดี๋ยวเลี้ยงตรงใกล้มือแรง
ช่วยอีกแล้วที่
เลี้ยงตรงใกล้
เอา
ต้มไก่ใส่ซ่าเลยครับมื้อแลง
นี่จับหมดนี่เบิ้งเท่เทละขางกันนะเท่ละนายกันนะ
ให้ดีๆให้ดีๆฟอกหมอไฟ
ที่ผมนี่กองเดียวกองเดียวเลย จะบอกเท่ขางนะ กองเดียวเลยปอกเท่กองเลยต้องใหญ่ไหม
เอาตบคือบ่ผมไม่เตรียมก่อน
นี่ครับ
ดูผมไม่เตรียม
เขาอีกข้างไม่ตักเอาเขาว่าลองเบิ่งก่อน ไอ้เสียมันลงน่ะ
มันบ่พอแล้วบ่ต้อง
มันสิขี่บ่พ่อหรอก
ลองเบิ่งหรอกมันบ่พอ
บ่พ่อก็ตังบ่พ่อก็ลดลงเอา
มันบ่พอจังได๋ก็บ่พอ มันเชื่อเขาสิขอจักสองครั้งนี่
นั่นเห็นบ่บ่พ่อหรอก
มันบ่พอดอก เอามาใส่ไหมเดี๋ยวเฮาโลด
เออ
หมาใส่ไส้หมดเหรอ
บ่พุ่นหินมาใส่ไหม เอาตักไปจักสองครั้งเนาะ
ลูกปิดยัง
ตามเอาก็บ่เต็ม คือเพิ่นว่านั่นล่ะ ปูนมันหนักหนักอย่างเนาะปูนมันเหลืออย่างเนาะ
เจ็ดเป็นอันนี้ไปอีกแล้ว
แค่มันเต็มหมดหนานึงก็ได้พอเห็นน่ะเอามาตัดออกครับเนี่ยเอาทบสูงทำใดก็ได้
ก็นั่นหรอก็หมายข่อยว่าเต็มเลย
ว่าจะอันหินว่า ไปยังเอาลูกหมูมาตัดออกเอา
ก็หมายว่าเต็มแล้ว
สูงทำนี่เอาทำนี่หรอ บ่ยาก มันก็เป็นอย่างก็เป็นดอกเรื่องความสูง ลูกหมูนี่ เดี๋ยวไปหมูตัดออกตามนี้เลยก็ได้ ต้องฐาน ไม่ยาก ไปข้ามเดียว งานเรามันก็ต้องเอาแบบนี้ละ
มันฟังลองตำใครเนาะ
ฮะ
หินขึ้นไปเลย เรียก
เดี๋ยวแบบกองเต็มเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวอยู่ที่นี่อยู่เนาะเอาปอกก็
หินหน่อยเลยดิ มันเดินได้ใต้เลยมัน
เห็นไปอีกก็เดี๋ยวว่าก็ หินหลายครับหินก็อยู่
เดินน้ำมาอีกรถ ก็หมดตำออกไงตาย
อ่ะคืบหน้าไป 50% แล้ว เหลืออีกเที่ยวนึง
แสดงตรวจงาน
เราก็สิเฮ็ดเป็นกรอบ วัดฐานที่ยังเพิ่นนะครับ อันนี้บ้านแม่ใหญ่
ใช่ไปไม่อยู่ว่า
อันนี้บ้านพ่อใหญ่นี่ อันนี้บ้านพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ผมแต่ว่าเพิ่นเอาอัน กระดูกไปร้อยหมดแล้วบ่เหลือไว้นะครับ เหลือแต่แม่งยังบ่อยู่ อันนั้นก็ แม่ใหญ่ เอ้ย ปู่กับย่าอยู่นี่ ปู่กับย่า อยู่นี่ ปู่กับย่า ฝากแม่ใหญ่ไว้อยู่นี่เดี๋ยว วันที่14จะย้ายบ้านไปอยู่
เดี๋ยวเขาจะหามือเราปูนมาฉาบเอาตัวนี้
ย้ายบ้านไปอยู่
ตัวนี้เป็นช่องว่างเลย
บ้านใหม่
อันนี้เป็นในเป็นตันหนึ่งไหม เป็นในขอบ ฮะ
ได้ว่าจะเอาปูนมา
แมนมาปวดง่ามเอานี่เนาะมือเนาะแล้วก็ปาดเอาเนาะ
เห็นเป็นอหย่างเกิน
ครับแมน ถามว่ามันบ่พอเอา
เห็นเป็นลูกกรงอ้อมบ้าน
แมนเป็นอกกงเอามันจะเอา
เออนี่แล้วนี่แล้ว นี่แล้วนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเห็นบันได
นั่นนั่นนั่นมองลุ่มๆนั่นน่ะ เออนั่นละถูกต้อง
เดี๋ยวเห็นบันไดแล้ว
ไอ้เฮ็ด
มองไหนจังไรเนี่ยมองนั่นน่ะนั่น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 
เข้ม โนเมื่อกวาดได้ตัวเนาะกวาดลบอะไรนี่ไหม
นั่นนั่นนะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กวาดมาหมองเดียวกันนี่นี่
เออมองนั่นแหละมองนั่นแหละ
เทียบมันเลยนะ มองนี้กันนะ เออตรงนี้หน่อย
นั่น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 แถวนั้นนั่น
ตรงไหนนะ
นั่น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 มองมองมองมือสี่อยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
เออนั่นนั่นละนั่นละมองนั่นละ เออ
ไหนไม่ได้เรื่องเลย
บ่ไปกินต้มไก่ดิมาแล้ว
มีซาเปล่าซา
เออนั่นละนั่นละพอดีเลยจ้ะนี่โอ
โอ้พอดีเลยเดี๋ยว
้ พอดีที่ ผมสร้างมาใช่ละใบบินวันนี้
พอดีก็มีกัน
นี่ก็โอ้พอดีที่ผมคำนวณไว้เนี่ย
คำนวณได้เป๊ะเหรอ
เห็นบ่มึง
เออเป็นยังไง
ที่
กลางเนาะ ที่เจ้าควันเนาะ
ผมเป็นคนคำนวณได้นี่
ไม่ใช่วิศวะเกินนะเว้ย
เนี่ย
เพิ่นพิจารณากรนะครับเนาะ
เป็นไง
อ้าวเก็บเครื่องมือได้เสร็จเรียบร้อย
คำนวณเป๊ะ อันนี้ได้ 80% แล้วอีก 20% รอพรุ่งนี้รอมันแห้งแล้วก็มาตกแต่ง
ถึงแล้วเที่ยนี่มัดเดี๋ยวนิดเดียว
คือปีจ็อบ
เราพ่อเอามา เอาปูนมาผสมเลย เอาปูนผสมเครื่องหนึ่งพ่อเนาะ
เอาละครับพี่น้องพวกผมก็เทปูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพอดีมื้อนี้นะครับชาวบ้านนะครับมาสรงน้ำหลวงปู่ สรงน้ำพระสงฆ์นะครับผมก็เลยพาพี่น้องย่างขามมาเมืองนะครับผมพอดีมื้อนี้นะครับ ทางพระสงฆ์นะครับก็มาทำพิธีสรงน้ำหลวงปู่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านจอมพล นะครับผมวัดกลางเก่านั่นเองนะครับผมก็มีพระสงฆ์นะครับ มา สรงน้ำหลวงปู่นะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับก็สิมาสรงน้ำพระสงฆ์นำนะครับสรงน้ำหลวงปู่นำนะครับผมเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นะครับผมปี 2566 นะครับผมนี่ชาวบ้านก็กำลังสรงน้ำพระกันเลยนะครับผมก็เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ครอบครัวก็ดีนะครับผมเมืองเน้นน้อย สงบ่ต้องสงมือดอกน้อยๆว่าสงทั้งโตโลด อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับร้อนแห้ง เมืองเน้นน้อย เอ้ยแน่ยกมือใส่อีกเน้นน้อยเห็นกล่องบ่ได้เด้บาย นี่แหละครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศแบบนี้บ่ได้หาเมืองง่ายๆนะครับผม สรงน้ำขอพรนะครับ ขอพรขอขมาขอ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม นี่นะครับศาลาที่ พี่น้องเห็นนี่แหละหลวงปู่เพิ่นก็อยู่เทิงนี้แหละครับผมเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับ ข้อมูลผมก็บ่รู้ปานใดนะครับผมเพราะว่าเกิดมาผมก็เห็นโลดนะครับนี่อยู่บน ศาลานะครับตะกี้ผมก็มาบนบาอยู่นี่แหละครับให้หลวงปู่ซอยนะครับบ่ให้ติดทหารนะครับผม นี่ครับสรงน้ำเสร็จแล้วผู้เฒ่าก็มาสรงน้ำกันนะครับผมผู้เฒ่าผู้แก่มาสรงน้ำขอขมาขอพรกันนะครับผม นี่บรรยากาศแบบนี้หาดูยากตอนนี้นะครับพระกับชาวบ้านก็กลับหมดแล้วนะครับผมกับสิพาพี่น้องนะครับมาสรงหลวงปู่นะครับผม
น้ำหัวก็ไหลออก สร้างหัวก็พ่นน้ำโอ้ย
คนดีละนะ
ฝนหลาที่ฝนดีละนะวันละ เนี่ยขันหน่อยแม่
เห็นหลังเห็นหลังเขาพูดทั้งเลย
ขันที่เสเนี่ยเหยียบขึ้นแฟนเด้อมันบอก
นี่ได้น้ำ
ปูเมียเอ้ยปูเมียสุด
สรงน้ำหลวงปู่ครับพี่น้องครับหลวงปู่
ๆมีแห้งเด้ อ
ที่ปกปักรักษา
ที่บอกเพิ่น
ระวังมือนะครับ
หมู่บ้านจอมพลของเฮา
ไว้มาจุดตัวรถกู88เกียร์เราก็ได้มาเกียร์
ขออนุญาตหัวเด้อหลวงปู่เด้อสรงน้ำสรงน้ำขออนุญาตขึ้นเหยียบเด้อเดี๋ยวจะกล่าวไหว้นะครับเด้อ
ไข่กันไข่กันเนี่ยไข่ได้นี่ มาบ่ฮอด ตัว ไอ้ความศรัทธาบ่ฮอดบ่ไข่บ่นั่นเลยเอาไปไฟก็บ่ติด
โทษเด้อไปบ่ถึง
ไฟบ่ติดที่นี่ โอ้
บุญบ่ฮอด
ยตายบุญบ่วาสนาบ่ฮอดตัวนี้
บ้องจุดอ่ะเอาแต่สูบไปปักเลย
ตาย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 
ต่อจากคนอื่นเลย
เดี๋ยว โอ้ยบ่ได้จุดดอกหลวงปู่เว้ย
โอ
วาส้นาบ่ได้จุดเล่าว่าบ่จุดเล่าว่ามันจุดแล้วมันก็เสียบ
คนว่ามันควนใส่กูแสบตา การสงกูก็สงไอ้มันถือแขนกูข้างหลังตะกี้มันเป็นแขนกูอยู่ข้างหลังนี่ ตุบคำพระวัดใดเนาะ หลานดีๆมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไฟสะบะเคาะเสนียดตั้งไรวิบันไทย ร่ำรวยร่ำรวยร่มเย็นร่มเย็น
อ๋อเราบ่ได้จุดถูกมาใส่เสียตา
โอ
หวยได้ติดมาตั้งไฟผีเลย
้
ที่เอา26อ่ะ สาธุสาธุ นี่นะครับหลวงปู่ประจำ หมู่บ้าน เก่าแก่นะครับนี่ พ่อฤาษีนารอดพ่อฤาษีตาบาย
พนารอดนาราย
แล้วก็ยืมกูไปด้วยยืมกูด้วย
ที่ไปเอาที่ไปเอาไปศาสตร์เลย
ว่ายืมกูไปเยี่ยมแน่ เนาะ
อีกว่าที่งามเหรอ ที่งามเหรอไม่ไม่เป็นเอาเปล่า
พยาบาลเอามาให้มือนั่นเด้ มือที่ผมบวชอ่ะ
ป้า
ผมเป็นคน
เด็กวัดนี่มุ้ยแปลกตัววะ
รับเอง
ยัง
บอกให้ต้องแปลกด้วย
88 88กินน้ำที่กินมาเบิดสีเมาด้วย
บรรยากาศดีมาก เอาละครับพี่น้องเมือง เสร็จแล้วครับเป็นฐานนะครับฐานนึกว่าปูนสีพ่อกับหินนะครับกะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมตามที่คำนวณไว้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง <laughs> ระวังจะหมาเลยสิมายองก่อนนะครับรอให้มันแห้งเดี๋ยวมาฉาบ เก็บให้มันเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ บ้านใหม่ของคุณยายทองคำสุนทราลักษณ์นะครับผมนี่บ้านสวยงามแน่นอนนะครับผม ครับเดี๋ยวรอมึงมือวันที่14นะครับบุญหน่อยวันไม่ไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมบรรยากาศ เฮ็ดบุญร้อยวันบ้านเฮานะครับผมตอนนี้อยู่ วัดกลางเก่านะครับบรรยากาศกับแบบว่า ตกข้าวแรงแล้วนะครับผมโคตรฮ้อนนะครับผมนี่ บรรยากาศ วัดนี้กำแพงนี่ทาสีใหม่ ข้างในก็มีแต่ต้นไม้ต้นหยังเต็มไปหมดนะครับผมโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนำเลยนะครับนุร้อยเอ็ด channel ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ปุ่นปอกหมาไฟ เจอกันคลิปหน้าปอกหมาไฟบ๊ายบายสวัสดีครับ